สวัสดีครับ สวัสดีทักทายทุกคนนะครับ เจอกันคลิปนี้ผมพาทุกคนมาชมความงดงามของวัดภูพร้าวนะครับ วัดภูพร้าว สิรินธร อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หรือมีคนเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดเรืองแสงนะครับ วัดภูพร้าวนะครับ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พาทุกคนมาชมวัดนี้จะเป็นวัดเรืองแสงนะครับ จะสวยงามมากในส่วนของในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาถึงเป็นต้นไปนะครับ ดวงอาทิตย์ตกดินหรือดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้านะครับ ก็จะเห็นแสงความวิจิตรงดงามนะครับ ของวัดนี้นะครับ วัดภูพร้าวนะครับ วัดเรืองแสง บรรยากาศตอนนี้ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง องศานะครับ ดีที่มีลมด้วยนะครับวันนี้ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ช่องผู้บ่าวไทยบ้าน บ่าวข้าวเหนียวด้วยนะครับ ตอนนี้พาทุกคนมาชมนะครับ นี่คือทางขึ้นนะครับ ด้านหน้านะครับ แต่ก่อนอื่นผมจะพาทุกคนแวะมาชมตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ กลางคืนจะสวยงามมากครับ มีความวิจิตรงดงาม กลางคืนความมืดนะครับ สะท้อนกับความมืด จะทำให้เป็นเสียเป็นแสงนะครับ สวยงามมากนะครับ อ้อม อ้อมศาลานะครับ อ้อมศาลาตรงนี้นะครับ อ้อมหมดเลยนะครับ ผมให้ดูกันยาวๆนะครับ ผมลงคลิปผมจะไม่ตัดนะครับ ผมให้ทุกคนดูแบบลงดิบๆไปเลยนะครับ นี่คือในส่วนของศาลานะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นในส่วนของเขื่อนนะครับ เขื่อนสิรินธรนะครับ เขื่อนสิรินธรจะอยู่ทางโน้นนะครับ พาทุกคนเข้าข้างในนะครับ วัดสิรินธรวรารามนะครับ หรือว่าวัดภูพร้าวนะครับต้นเสาแต่ละต้นก็จะประดับด้วยเป็นแก้วสีต่างๆนะครับ ในส่วนของอาคารนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่คือในส่วนด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในส่วนด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้นี่ก็จะเป็นด่านนะครับ นั่นคือด่านช่องเม็กนะครับ ช่องเม็ก ช่องเม็กนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นสปป.ลาวนะครับ สปป.ลาวทั้งหมดนะครับ สวยงามครับ ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ